หุ้นอเมริกาที่เป็นประเด็น Talk of the Town ที่คนเถียงกันมากที่สุด ว่าจะช้อนหรือไม่ช้อนดี เพื่อนๆจะนึกถึงหุ้นตัวไหนกันครับ แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นหุ้นประกันสุขภาพอันดับหนึ่งของอเมริกา อย่าง UNH หรือ United Health Group กันถูกไหมครับ เป็นหุ้น defensive หรือหุ้นสายแท้งที่ทนทานต่อทุกสภาวะตลาดตัวหนึ่ง พื้นฐานก็แน่นโครงสร้างบริษัทก็ดี เรียกได้ว่ามีความมั่นคงสูงมากๆครับ แต่ราคาหุ้นเนี่ยกลับร่วงลงมาแบบระเนระนาดในช่วงที่ผ่านมา เรียกได้ว่ามีข่าวลบเข้ามาแบบไม่เว้นวันเลยครับ ทั้งไตรมาสล่าสุดที่ออกมาไม่ค่อยดี CEO ก็ลาออกแบบกระทันหัน และไหนจะเรื่องภายในบริษัทอีกที่ทำให้ระงับการให้แนวโน้มทางการเงินสำหรับปี 2025 ทั้งหมด และเรื่องอื่นๆ อีกมากมายครับที่สร้างผลด้านลบต่อบริษัทไม่หยุดเลย ส่งผลให้หุ้นสุดแกร่งโครงสร้างพื้นฐานแน่นอย่าง UNH ราคาไหลลงมาเป็นน้ำตกเลยครับ แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีปัจจัยด้านบวกเข้ามาบ้างแล้วทั้งเรื่องของการซื้อหุ้นโดยผู้บริหารระดับสูง การปรับตัวทางเทคนิคและนักลงทุนรายย่อยก็เริ่มกลับมาเชื่อมั่นในเรื่องของการฟื้นตัวของบริษัท อีกทั้งยังมีคนอีกมากมายครับที่เชื่อมั่นในหุ้นตัวนี้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งในด้านประกันสุขภาพของอเมริกา เพราะยังไงคนอเมริกาก็ต้องใช้ประกันสุขภาพ และ UNH ยังไงก็ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆกันอยู่ดี ราคาหุ้นก็เลยเริ่มหยุดลงและดีดตัวกลับขึ้นมาบ้าง และก็เกิดคำถามตามๆกันมามากมายนะครับว่าราคาในช่วงปัจจุบันของ UNH เนี่ยถึงเวลาช้อนแล้วหรือยังครับ หรือยังต้องระวังความเสี่ยง และควรรอรับตอนราคาไหนดี จะสามารถถือยาวๆเพื่อลุ้นสร้างกำไรแบบหลายๆเท่าในอนาคตได้เลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปวิเคราะห์กราฟแบบรายละเอียดเพื่อดูจังหวะลงทุนกัน และในคลิปครับยังมีสุดยอดหุ้นที่คนติดตามกันมากที่สุดอีกหนึ่งตัว อย่างหุ้น NVDA หรือ NVIDIA ที่เป็นเจ้าพ่อด้าน AI ชิปอันดับหนึ่งของโลกใบนี้ และใกล้จะประกาศไตรมาสแล้วด้วยมาวิเคราะห์กันครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องแล้วไปฟังกันได้เลยครับ
สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูในเรื่องของ UNH ร่วงหนักขนาดนี้ยังน่าช้อนหรือเปล่าครับ และหุ้นอย่าง NVIDIA เก็บก่อนหรือหลังประกาศไตรมาสดี ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาวิเคราะห์ดูจังหวะลงทุนแบบรายละเอียดทีละตัวกัน
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันนะครับ ผมต้องแจ้งข่าวดีให้กับนักลงทุนทุกคนทราบก่อน ตอนนี้ทางช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นของเรานะครับ มีการเปิดช่องทาง Membership หรือช่องทางสำหรับแฟนตัวยงโดยเฉพาะนั่นเองโดยจะมีการอัปเดตคลิปที่ไม่ได้เผยแพร่สู่สาธารณะทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคลิปในการอ่านกราฟหรือคลิปวิเคราะห์หุ้นทำการบ้านต่างๆและยังได้รับเครื่องหมายดาวแฟนตัวยงติดไว้หลังชื่ออีกด้วยเวลาคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือใต้คลิปต่างๆก็จะเห็นคอมเมนต์ก่อนเป็นอันดับแรกๆและยังสามารถนำหุ้นมาช่วยดูกราฟให้ได้อีกด้วยครับท่านใดที่มีความประสงค์จะเป็นแฟนตัวยงช่อง YouTube เม่าเล่นหุ้นก็สามารถกดสมัครได้ที่หน้าโฮมเพจคลิกตรงปุ่มจอยข้างๆปุ่ม Subscribe รายละเอียดจะอยู่ที่ 150 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับโอเคครับแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อ
เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยครับ ตัวแรกก็คือหุ้นอย่าง UNH หรือ United Health Group นั่นเอง ก็เป็นหุ้นที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าช้อนเลยดีไหมหรือว่ารอก่อนดียังเสี่ยงอยู่หรือเปล่า ก็เป็นประเด็น Talk of the Town พูดคุยกันไม่หยุดเลย วันนี้ผมก็เอามาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ก็เป็นสุดยอดหุ้นสายแท้งอันดับหนึ่งด้านประกันสุขภาพของอเมริกานี่แหละ ที่สายถือยาวผมเชื่อว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอน คือการเป็นสายถือยาวอ่ะก่อนหน้านี้คงผ่านหุ้นอย่าง UNH มาบ้างแล้วล่ะ กินปันผลไปด้วยเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ครับเรียกได้ว่าบริษัทเนี่ยกำลังเผชิญวิกฤตราคาหุ้นครั้งที่หนักที่สุดในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ ราคาหุ้นครับเอาง่ายๆคือตั้งแต่เดือนที่แล้วเดือนเมษาจนถึงปัจจุบันผ่านมาเดือนกว่าร่วงลงไปกว่า 50% แล้วครับ เยอะมากนะและนี้ก็ไม่ใช่แค่การปรับฐานธรรมดาธรรมดาด้วย แต่มาจากปัจจัยด้านลบรอบด้านครับ เยอะเต็มไปหมดเลยทั้งจากภายในและก็ภายนอก ตั้งแต่ต้นทุนค่ารักษาพยาบาลที่พุ่งสูง จนทำให้บริษัทต้องรับภาระ medical loss ratio หนักกว่าคาดครับไอ้ค่า medical loss ratio เนี่ยก็คือเงินที่บริษัทประกันเขาเอาไปจ่ายค่ารักษาจริงๆให้กับลูกค้านี่แหละ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์จากเบี้ยที่เก็บมาได้ก็เอามาคำนวณนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ครับได้รับผลกระทบหนักกว่าคาด โดยเฉพาะกลุ่มประกัน Medicare Advantage สำหรับผู้สูงอายุ ปัญหาการถูกกระทรวงยุติธรรม สหรัฐสอบสวนกรณีเบิกเงิน Medicare เกินจริงด้วย แล้วก็จะมีข่าวลือเชิงลบเรื่องจริยธรรมการรักษาผู้ป่วยอีก รวมถึงการที่ผู้บริหารหรือว่า CEO เนี่ยลาออกไปช่วงก่อนหน้าแบบกระทันหันด้วยครับ และตัวบริษัทของเขาก็ระงับการให้แนวโน้มกำไรปีนี้ทั้งปีเลยด้วยทำให้หุ้นร่วงไหลเทน้ำเทท่าลงมาเป็นน้ำตกเลยครับ นักลงทุนจำนวนมากเนี่ยก็เสียความเชื่อมั่นต่อหุ้นตัวนี้ไป แล้วก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนาะ ก็ได้ปรับลดราคาเป้าหมายแล้วก็หั่นอันดับความน่าเชื่อถือลงมาอีกครับ ก็นี่แหละนักลงทุนเจอข่าวอย่างนี้ไปใครจะกล้าเล่นถามจริงร่วงลงขนาดนี้ เมื่อก่อนเนี่ยคนรักเยอะแน่นอนครับหุ้นแข็งแกร่งโครงสร้างดีบริษัทอันดับหนึ่งของอเมริกาด้านสุขภาพ ใครบ้างไม่เชื่อถือถูกไหมครับ คือมั่นคงอยู่แล้วอะ แต่ตอนนี้คือโดนลดอันดับความน่าเชื่อถือลงมาละ เพื่อสะท้อนความเสี่ยงด้านกฎหมาย และผลกระทบต่อกำไรในระยะสั้นนั่นเอง ก็ส่งผลให้ภาพรวมการลงทุนในหุ้น UNH เนาะ อย่างตอนนี้นะครับยังต้องติดตามข่าวสารแบบใกล้ชิด และต้องพิจารณาความเสี่ยงก่อนตัดสินใจเข้าไปช้อนในช่วงนี้ด้วย เพราะว่าหากปัญหาต่างๆ อย่างเช่นปัญหาสอบสวนลึกขึ้นเนี่ย หรือว่าค่าใช้จ่ายค่ารักษายังคงพุ่งสูงขึ้นเนี่ย ก็อาจทำให้ราคาหุ้นนะครับร่วงลงต่อได้นั่นเอง แต่ในทางกลับกันครับ สำหรับนักลงทุนระยะยาวเนาะที่รับความเสี่ยงแล้วก็ยอมรับในเรื่องของความผันผวนได้ ก็อาจมองว่าระดับราคานี้ในช่วงปัจจุบันเนี่ยอาจเป็นโอกาสในการช้อนด้วยซ้ำครับ เพราะว่าผู้บริหารระดับสูงหลายรายในช่วงนี้นะครับก็มีข่าวออกมาแล้วเนาะได้ทยอยเข้าซื้อหุ้นตัวเองแบบครั้งใหญ่เลย รวมถึงตัวเลขพื้นฐานของบริษัทนะครับก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจลูก Optum นะครับที่ยังคงเติบโตได้ดี ระดับ PE ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตมากๆครับก็เลยเริ่มมีแรงซื้อทยอยกลับเข้ามาบ้างละแม้ว่าระยะสั้นเนี่ยจะยังมีแนวโน้มความเสี่ยงจากพวกข่าวสอบสวน แล้วก็แนวโน้มผลประกอบการที่ไม่แน่นอนอยู่ แต่สำหรับสายถือยาวนะครับที่มองเห็นโอกาส ก็อาจมองว่าหุ้นตัวนี้ยังไงก็ยังได้เปรียบคู่แข่งอื่นๆ ในตลาดเจ้าอื่นๆอยู่ดี คือเอาง่ายอ่ะใครเล่นหุ้นประกันมาคงทราบดีนะครับเวลาคนซื้อประกันเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับซึ่ง UNH นะครับมีฐานลูกค้าที่ต้องบอกเลยว่าใหญ่มาก คือต่อให้มีข่าวด้านลบมาบ้างอ่ะแต่ยังไงฐานลูกค้าเขาก็ใหญ่อยู่ดีระดับความน่าเชื่อถือเขายังอยู่เบอร์ต้นๆอยู่ดีนะครับแล้วก็มีการขยาย ธุรกิจด้านข้อมูลสุขภาพและบริการดูแลที่ล้ำสมัยด้วยเอาจริงก็คือยังเป็นหุ้นที่มีศักยภาพที่จะฟื้นตัวเมื่อสถานการณ์ต่างๆคลี่คลายได้และผลประกอบการกลับมาเติบโตอีกครั้งนั่นเอง คือใครที่จะเล่นเนี่ยก็อาจจะใช้พวกกลยุทธ์ในการทยอยเก็บตามความเสี่ยงที่แต่ละคนรับไหวนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ก็สามารถพิจารณาตามความเหมาะสมได้เลยผมก็มาอัปเดตจังหวะลงทุนแบบรายละเอียดให้ทุกคนดูแล้วกันจากกราฟตอนนี้นะครับถ้าทุกคนสังเกตกราฟเนี่ยเส้นแนวโน้มที่ผมเอามานะสำหรับคนที่เพิ่งติดตามช่องเราหรือเพิ่งฟังเป็นครั้งแรกนะครับเส้นสีแดงนะครับคือเส้นแนวโน้มระยะสั้นที่สุดเลยสีเหลืองคือแนวโน้มระยะสั้นรองลงมาจากเส้นแดงนี่แหละไอ้เส้นสีเขียวนะครับคือเส้นชีวิตเป็นเส้นชี้ชะตาแนวโน้มในระยะสั้นช่วงนั้นยืนได้ก็มีโอกาสดีดตัวสูงในระยะสั้นหลุดลงมาก็ยังร่วงนะครับเอาง่ายคือแดงเหลืองแล้วก็เขียวเส้นระยะสั้นสีน้ำเงินคือเส้นแนวโน้มระยะกลางครับและเส้นสีขาวคือเส้นแนวโน้มระยะยาวทุกคนก็จะเห็นได้เลยว่าสั้นกลางยาวณเวลานี้ยังคงชี้ลงทุกแนวโน้มเลยหมายความว่ามันก็ยังความเสี่ยงสูงอยู่นั่นแหละถ้าดูจากแค่แนวโน้ม ก็ง่ายๆครับ ผมพาทุกคนย้อนกลับไปนิดหนึ่ง ไอ้ช่วงประมาณเดือนเมษาเนี่ยช่วงนี้ตอนนั้นราคายังอยู่ที่ประมาณช่วง600เหรียญอยู่เลยมันแต่600อ่ะ แล้วก็ลงมาเหลือแค่ประมาณ200กว่าครับจาก600ลงมา200กว่าในระยะเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้น นี่คือความลงแบบสุดยอดของ United Health นะครับแล้วก็เริ่มจะ rebound ดีดตัวกลับขึ้นไปในช่วงนี้แล้วก็ย่อกลับลงมาบางคนที่เข้าไปช้อนเข้าไปเล่นเนี่ยคงกังวลกันหมดแล้วครับว่าบางคนคือเพิ่งจะช้อนเสร็จร่วงลงต่อ ทำไงดีขาดทุนแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ใครที่จะเล่นเนี่ย ไม่ต้องไปหวังในเรื่องของการเก็งกำไรระยะสั้นขนาดนั้นมาก คือถามว่าเล่นเก็งกำไรได้ไหมช่วงเนี้ย UNH เล่นได้นะครับแต่ต้องจับจังหวะดีๆเทคนิคต้องจ๋าๆไปเลยแต่ถ้าใครวางแผนเก็บตามพื้นฐานตามกราฟอยู่แล้วเนี่ยอันนี้คือต้องบอกก่อนว่า ไม่มีอะไรมากนะครับก็ยังเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งอยู่เช่นเดิมนั่นแหละเชื่อนะครับว่า มันยังสามารถกู้หน้ากู้สถานการณ์กลับมาได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นการร่วงลงมาณปัจจุบันรอบนี้ของ United Health เนี่ย ถามว่ายังเสี่ยงอยู่ไหมก็ยังเสี่ยงอยู่นะครับยังตัดในเรื่องของความไม่จำเป็นในการร่วงลงต่อไม่ได้ยิ่งตลาดในช่วงนี้ จริงๆหุ้นตัวนี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบจากตลาดมากหรอกแต่ ปัจจัยต่างๆในช่วงนี้ เทน้ำเทท่าเข้ามาเหลือเกินในด้านลบเนี่ยใครตามอยู่ดีๆก็ ลองดูแล้วกันนะครับผู้บริหารก็ เพิ่งเข้าไปซื้อหุ้นกันด้วยเนาะก็ลองดูว่าเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้มากน้อยขนาดไหนทั้งนี้ทั้งนั้นครับใครที่อยากลองเล่นจริงๆนะครับผมก็เปิดเจ้าตัว indicator อย่างตัววงกลมสีขาวตรงนี้ขึ้นมาให้ทุกคนดู วงกลมขาวตรงนี้ครับเราเรียกว่า time black hole หรือเรียกตามตัวคือช่วงเวลาหลุมดำไว้ดูจุดเปลี่ยนสำคัญของราคาหุ้นครับโดยสามารถตีขอบบนขอบล่างของมันเนี่ย ขึ้นมาเป็นกรอบราคาในลักษณะนี้ได้ หมายความว่าถ้าราคาหุ้นอยู่ในกรอบราคาตรงนี้ โอกาส sideway ก็จะสูงนะครับ ผันผวนสูง แต่ถ้าทะลุขึ้นได้โอกาสดีดตัวขึ้นก็จะสูงทันทีเลย แต่ทางกลับกันถ้ามันหลุดลงมาก็โอกาสร่วงสูงเหมือนกันนะครับ และตอนนี้ทุกคนสังเกตดูเนี่ยในช่วงก่อนหน้ามันขึ้นมามีวงกลมขาวตรงเนี้ยเกิดขึ้นเพิ่งขึ้นมาไม่นานนี้เอง แล้วตอนนี้หุ้นก็ย่อลงมาอยู่ด้านล่างของขอบวงกลมขาวแล้ว ก็ยังต้องระวังในเรื่องของการหลุดแนวรับนี้ลงไปด้วยนะครับ ส่วนใครจะลุ้นวิ่งจริงๆเนี่ยขอบบนของมันต้องลุ้นทะลุ ถึงจะลุ้นกลับตัวแบบจริงจังหน่อย แต่ถามเรื่องโมเมนตัมในการดีดตัวขึ้นช่วงนี้ถามว่าเยอะไหมแท่งเทียนปัจจุบันครับเป็นเลข4สีม่วงไอ้เลขสีม่วงตรงนี้ครับคือ pattern ขึ้นต่อเนื่องถึงเลข9ตอนนี้เลข4ละ5 6 7 8 9ก็อาจจะตามมาได้ถูกไหมเนี่ยเริ่มมีโมเมนตัมขึ้นบ้างแต่ว่าอย่างว่าเนาะแค่ช่วงสั้นๆนะครับช่วงนี้ไม่ได้เยอะมากเพราะถ้าไปดูเงินทุนจริงๆเนี่ยหน้าต่าง2นะครับแท่งแดงเนี่ยคือเงินทุนไหลเข้าแท่งเขียวคือเงินทุนไหลออกตอนนี้ถ้ามองภาพรวมเงินก็ไหลออกมากกว่าไหลเข้าเพิ่งจะมาไหลเข้าแค่ช่วง3วันล่าสุดนี้เองผมดู time frame daily chart นะแท่งละวันหมดเลย นะครับ3วันล่าสุดนี้เองที่เพิ่งไหลเข้ามา แล้วเงินก็ไหลเข้าไม่ได้เยอะมากครับ ส่วนตัวรายใหญ่หน้าต่างที่3ครับก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยหน้าต่างที่3เนี่ยแท่งแดงคือรายใหญ่แท่งเหลืองคือรายย่อย day trade ต่างๆแท่งเขียวคือคนติดหุ้นติดดอยทุกคนจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้รายใหญ่ก็หายไปแล้วนะ ใน daily chart นะครับแท่งละวันพวกนี้แทบไม่เห็นรายใหญ่เลยเห็นแต่แท่งเหลืองรายย่อยกับแท่งเขียวคนติดดอยทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันตั้งขึ้นตอนนี้ครับมันยังไม่ค่อยเยอะมาก เพราะฉะนั้นกรอบราคาจากวงกลมขาวที่เราเอามาอัปเดตให้ฟังกันเนี่ยขอบด้านล่างตรงนี้จะอยู่แถวบริเวณประมาณโซน290เหรียญนะครับเลขกลมๆเพราะฉะนั้นถ้าราคาของหุ้น UNH นะครับร่วงลงมาไม่ต่ำกว่า290ใครอยากลุ้น rebound ลุ้นดีดตัววิ่งขึ้นต่อก็ลุ้นไป ทั้งระยะสั้นและระยะยาวลุ้นไปครับไม่มีอะไรมากก็ตามเงินทุนไปตราบใดที่เงินทุนยังไหลเข้าถ้าไม่หลุด290ก็ยังสามารถลุ้น rebound ต่อได้แต่ในทางกลับกันนะครับถ้ามันลงมาแถวๆ290แล้วเงินทุนเริ่มไหลเข้าน้อยลงแท่งแดงตรงนี้เริ่มมีขนาดเล็กลงเมื่อไหร่หรือว่าเงินทุนกลายเป็นไหลออกแท่งเขียวเมื่อไหร่เนี่ยอันนั้นก็ต้องระวังหลุดแล้วก็ร่วงลงต่อด้วยนะครับก็ตามกันดีๆแล้วกันเพราะว่าหุ้นตัวนี้ผมเคยเอามาอัปเดตให้ทุกคนฟังรอบหนึ่งแล้วว่าถ้าใครจะเล่นเนี่ย ให้ติดตามช่วงที่มันเริ่มพักตัวเริ่มนิ่งก่อนแล้วก็เริ่มมีเงินทุนรายใหญ่เข้ามายืนยันบ้างตอนนี้มีเงินทุนเข้ามายืนยันบ้างแต่รายใหญ่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมาเข้าแล้วก็ออกไป ก็ตามกันดีๆแนวรับ290ณระยะสั้นเวลานี้ครับส่วนแนวต้านที่มันต้องลุ้นไป test แล้วก็ลุ้นทะลุขึ้นถึงจะลุ้น rebound แบบจริงจังหน่อยเนี่ยตรงนี้คือประมาณช่วง320เดี๋ยวนะขอดูนิดนึงประมาณ328ครับประมาณ328ผมตีไปสักประมาณ328ถ้าทะลุ328ได้เมื่อไหร่โอเค นั่นคือช่วงที่มันมีโอกาส rebound ขึ้นแบบจริงจังหน่อยก็ลองติดตามกันดูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาต่ำกว่า300เหรียญเนี่ยก็ถือว่า คนน่าจะติดตามกันเยอะแล้วนะสำหรับคนที่เชื่อมั่นในเรื่องของ พื้นฐาน UNH นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูจากกราฟณเวลานี้ โมเมนตัมขึ้นเริ่มมาก็ลองลุ้นแนวรับ 290 ดูแล้วกันไม่หลุด 290 ลุ้นดีตัวต่อ หลุดลงมาระวังร่วงครับ แต่ถ้าดู time frame ใหญ่อย่าง weekly chart นะครับ จริงๆ แล้วถ้าดู weekly chart ตรงนี้คือแท่งละสัปดาห์นะ จะเห็นได้เลยว่า pattern ขาลงนะครับยังไม่จบเลย มีเลข6 pattern ขาขึ้นขึ้นมาใน week ล่าสุดนี้เอง 789 อาจจะตามมาก็ได้นะครับ แค่ week นี้แท่งแดงก็เหมือนกันนะ ยังเป็นแท่งแดงอยู่นะ แค่ ปิดสูงกว่า week ที่แล้วนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ เงินทุนยังไหลออกอยู่เหมือนเดิมครับ ไหลเป็นสายน้ำเหมือนเดิม รายใหญ่ก็ยังไม่เห็นเหมือนเดิมใน weekly chart นะครับ แท่งเหลืองรายย่อยก็เพิ่มขึ้นมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง เนี่ยครับ แท่งเขียวคนติดดอยก็ยังเยอะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคือถ้าดู weekly chart ยังเสี่ยงโอกาสลงต่อยังชัดอยู่ ก็ลองไปลุ้นกันดู ถ้าดูจากแนวรับ weekly chart นะ ประมาณแนวรับ 290 นะให้ราคาปิดช่วงต่ำสุดก่อนหน้า ต่ำกว่า 290 นี่คือ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแนวรับ 290 นี่แหละครับ ลองดูครับ เป็นตัวชี้วัด UNH ในช่วงปัจจุบันเลย ถ้าไม่หลุดอยากลุ้น rebound ลุ้นไป อยากลุ้นดีตัววิ่งขึ้นลุ้นไป หลุดเมื่อไหร่ก็ระวังลงต่อนะครับ ถ้าถามว่าแนวรับสำรองถัดจาก 290 มีที่ราคาเท่าไหร่บ้าง อันดับแรกครับ ผมพาไปดูแถวๆแนวรับ ด้านล่าง ก็คือตรงวงกลมขาวขอบด้านบนตรงนี้ ตรงนี้อยู่แถวประมาณ 260 ครับ ดูเป็นแนวรับสำรองได้ 260 แนวรับสำรองนะครับ ลองลงมาครับ ขอบด้านล่างของวงกลมขาวลูกนี้ 240 ครับ ก็เป็นอีกแนวรับหนึ่ง ก็ดูไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็ถือลึกมากแล้วนะ 240 เนี่ย ใครอยากลองติดตามลองไปพิจารณาดู นี่คือจังหวะแนวรับ แล้วก็ แนวต้านของ UNH ที่ต้องไป test นะครับ โมเมนตัมขึ้นลงต่างๆ ทั้งเงินทุนและรายใหญ่ ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ลองฟังแล้วก็ทำการบ้านกัน ใครที่คิดว่าอยากช้อนตอนนี้ก็ลองไปพิจารณาที่ผมวิเคราะห์ไป ใครที่คิดว่ารอก่อนดีกว่า หรือว่าไม่ชอบหุ้นตัวนี้แล้วก็ไปทำการบ้านตัวอื่นได้ นะครับ ก็ลองดูนี่คือตัวแรกที่พาทุกคนมาลองดูกัน ส่วนตัวถัดมาตัวที่2ครับ ตัวที่2ที่ผมพามาดูครับ ก็กลับมาที่หุ้นยอดฮิตเนาะที่ช่องเราวิเคราะห์กันบ่อยๆ อย่าง NVDA หรือ NVIDIA นั่นเองครับ NVIDIA นี่ผมเชื่อว่า ทุกคนที่เล่นหุ้นน่ะต่อให้เล่นเยอะเล่นน้อยนะครับ คงมีผ่านมือกันอยู่แล้วล่ะ ตัวนี้ก็เอามาอัปเดตให้ฟังกัน คนหลายๆคนก็ถามกันมาเยอะมากนะครับ ว่าเก็บก่อนหรือหลังไตรมาสออกดีราคาที่วิ่งกลับไป 130 กว่าเหรียญเข้าตอนนี้จะยังดีหรือเปล่านะครับ ตอน 80 กว่า 90 100 ไม่ได้เก็บกัน ก็ลองมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ตัวนี้ก็เป็นผู้นำด้าน GPU และ AI Chip ที่ครองตลาดโลกได้แบบแข็งแกร่งอยู่แล้ว โดยเฉพาะในกลุ่ม Data Center แล้วก็การประมวลผล AI ขนาดใหญ่ครับ แต่ยังไงก็ตามครับ ใครที่ติดตามหุ้นตัวนี้มาคงทราบกันดีว่าช่วงนี้เนี่ยบริษัทเขากำลังเผชิญแรงกดดันจากข้อจำกัดการส่งออกชิปไปยังจีนนั่นเอง ซึ่งเป็นตลาดสำคัญด้วยเนาะที่เคยสร้างรายได้ถึง 13% ของรายได้รวมทั้งหมดของ NVIDIA เลยครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับรัฐบาลอเมริกาเนี่ยเขาได้สั่งห้ามการส่งออกชิป H20 ของ NVIDIA ไปยังจีน ซึ่ง CEO อย่างป๋าเจนเซ่นหวงเนี่ยเขาก็ออกมาแย้งนะออกมาวิจารณ์เลยครับว่านโยบายนี้เนี่ยเป็นความล้มเหลว และอาจส่งผลให้จีนเนี่ยเร่งพัฒนาเทคโนโลยีชิปของตัวเองเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปครับ ถือว่าไม่ได้เป็นผลดีอะไรเลย โดย NVIDIA เนี่ยคาดว่าจะสูญเสียรายได้ถึง 15,000 ล้านดอลลาร์จากการห้ามส่งออกนี้ด้วยนะครับ ก็ถือเป็นข่าวลบเนาะที่ทำให้หลายคนเนี่ยกังวลกัน แต่ถึงแม้นะครับมันจะมีข่าวหรือว่าข้อจำกัดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย NVIDIA เขาก็ยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจในจีนอยู่ดีครับ คือเอาง่ายๆไม่ยอมแพ้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยคือยังไงก็ต้องเอาให้ได้ครับ โดยมีแผนเปิดศูนย์วิจัยและก็พัฒนาในเซี่ยงไฮ้นั่นเอง เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับตลาดจีน และรับมือกับข้อจำกัดด้านการส่งออกอยู่ดีครับ และถึงแม้เขาจะมีความท้าทายจากข้อจำกัดการส่งออก แต่ความต้องการชิปเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าความต้องการชิป AI ทั่วโลกเนี่ยยังคงสูงมากนะสูงมากเลยแหละครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องไป ร่วมทุนร่วมมือกับซาอุด้วยถูกไหมแล้วก็มี UAE ด้วยนะครับที่สั่งชิปปริมาณมากนะครับ ไปทำศูนย์ข้อมูล ก็ถือมีข่าวบวกต่างๆ มาให้เราเห็นกันอยู่นะครับ ราคา NVIDIA ก็แทบจะไม่ได้ลงเลยนะครับ ความต้องการทั่วโลกเนี่ยยังคงสูง และ NVIDIA ก็ยังคงมีโอกาสเติบโตจากตลาดอื่นๆ ทั้งสหรัฐ ยุโรป และก็ตะวันออกกลางอยู่ดีครับ ไตรมาสที่จะถึงนี้เนาะก็น่าจับตามองมากนะ เพราะจะเป็นการสะท้อนให้เห็นด้วยนะครับว่าเจ้า NVIDIA เนี่ยเขาจะยังสามารถรักษาโมเมนตัมการเติบโตของตลาด AI ได้ขนาดไหน หลังจากที่เพิ่งสร้างสถิติใหม่มาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายไตรมาสที่ผ่านมา โดยเฉพาะรายได้จากกลุ่ม Data Center ที่เติบโตแรงจากความต้องการชิป AI อย่างพวก H100 B200 ครับ B100 ครับที่ยังคงสูงลิ่วเลย เพราะฉะนั้นครับโดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็คาดกันว่าไตรมาสนี้เนาะอาจมีการเติบโตที่น่าพอใจจากการขยายตัวของตลาด AI และ Data Center นี่แหละ เพราะว่าเป็น 2 ธุรกิจหลักเลยที่ผลักดันการเติบโตในช่วงปัจจุบันนั่นเอง แต่ก็ยังต้องระวังในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของข้อจำกัดการส่งออกไปจีนครับที่อาจเริ่มส่งผลกระเทือนในไตรมาสถัดไปบ้าง หากลูกค้าในจีนเขาไม่สามารถเข้าถึง GPU ระดับสูงได้ เพราะฉะนั้นครับคำถามที่ว่าเก็บก่อนหรือว่าเก็บหลังประกาศไตรมาสถ้าเป็นนักลงทุนสายระยะสั้นเนาะก็อาจพิจารณาหลังตัวเลขไตรมาสต่างๆออกได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลายสำนักต่างๆเนี่ยชื่อดังต่างๆเขาก็ออกมาพูดกันนะครับว่ายังคงให้พิจารณาเข้าเก็บช่วงนี้ได้อยู่ดี ถ้ารับความเสี่ยงได้ แต่ถ้าเป็นสายระยะยาวที่เชื่อมั่นในเรื่องของศักยภาพของ NVIDIA อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถพิจารณาทยอยเก็บได้ทั้งก่อนและก็หลังไตรมาสเลย นี่ก็จะเป็นข้อมูลของ NVIDIA นะครับ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะรับรู้ในเรื่องค่าใช้จ่าย 5.5 พันล้านดอลลาร์ด้วยเนาะเรื่องของ ค่าเสียหายต่างๆนะครับที่ส่งออกไปยังจีนโดนจำกัดเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็เป็นผลกระทบในช่วงนี้เท่านั้นนั่นแหละ แล้วถามว่าไอ้ราคา 130 กว่าเหรียญของ NVIDIA เนี่ย เราเข้าไปเก็บตอนเนี่ยปัญหาคือมันแพงหรือยังครับ เพราะว่าไอ้ก่อนหน้ามันร่วงลงไป 86 เหรียญไง เนี่ยลงไปถึง 86 เหรียญช่วงก่อนหน้า ตอนนั้นคือคนทะเลาะกันเยอะมากครับ บอกว่า NVIDIA ไม่มีทางลงมาต่ำกว่า100หรอก ถึง 90หรอเป็นไปไม่ได้หรอก มันก็ลงไป 80 กว่า แล้วมันก็เริ่มเด้งกลับขึ้นมานะครับ แต่ช่วงนั้นผมเชื่อว่าคนน่าจะช้อนกันเยอะ แต่ก็ยังมีบางกลุ่มนะครับที่ยังคงลังเลไม่ค่อยไว้ใจ ยังใจโลเลแล้วก็ไม่ได้ช้อนช่วงนั้นนะครับ ก็มาโลเลแล้วก็มากังวลกันว่าช่วงนี้ 130 แล้วจะเอาดีหรือเปล่า ก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้ช่วง 130 เนี่ยถามว่ามันกลับขึ้นมาเยอะยังเยอะแล้วนะครับ กลับขึ้นมาค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งแค่ช่วงเวลานี้นะ แต่ถ้าถามเรื่องของอนาคตเนี่ย NVIDIA ไป 150 160 170 นะครับ อันนั้นก็มีโอกาสไปต่อได้สูงอยู่แล้ว แต่เป็นเรื่องหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ราคาตรงเนี้ย130 กว่า ถ้าใครที่คิดจะเล่นนะช่วงนี้ ก็ลองพิจารณาดูว่าเราจะเล่นระยะไหน ถ้าเราเล่นสั้นเก็งกำไร ราคานี้ก็จะค่อนข้างแพงนิดนึง เพราะว่าเงินทุนนะครับ ถ้ามองจากหน้าต่าง2เนี่ย เริ่มเปลี่ยนเป็นแท่งเขียวเงินไหลออกมา 3 วันแล้วนะครับ เพราะคนที่เล่นตามเงินทุนเนี่ย ถ้าซื้อตามเงินทุนเนาะ ไอ้ช่วงที่เงินไหลเข้านะครับ ขึ้นเลข1เลข2ช่วงนั้น แล้วไปขายตอนเงินไหลออกนะครับ ก็ซื้อแต่แถวราคาประมาณช่วง ราคา100ต้นๆนะ ช่วง100ต้นๆนะครับ ประมาณ103 104ประมาณนั้น แล้วก็ไปขายช่วงประมาณ130กว่านี่แหละช่วงล่าสุด นี่คือคนที่เล่นเก็งกำไรตามเงินทุนช่วงนั้น ตอนนี้คือเงินเริ่มไหลออกครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นสั้นเก็งกำไร ก็อาจจะต้องติดตามดูนิดหนึ่งว่าเงินจะกลับมาไหลเข้าเมื่อไหร่ แต่ถ้าใครที่แบบวางแผนจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ จะ DCA หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองพิจารณาแนวรับต่างๆได้ เพราะว่าถ้าดูจากรายใหญ่ตอนนี้ก็ยังคงมีเยอะอยู่ดีครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าใครเล่นสั้น ถ้าจะเอา make sure ก็รอตัวเลขหลังไตรมาสออก แต่ถ้าใครที่แบบรับความเสี่ยงได้ อยากเล่นเลยนะครับ ก็พิจารณาตามความเสี่ยงที่เรารับไว้ คนวางแผนระยะยาวก็ลองมาดูกันได้นะครับ แนวรับแนวต้านต่างๆนะเวลานี้ของ NVIDIA มันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าดูจากกราฟนะเวลานี้เนาะ Time Frame Daily Chart นี่ผมเปิด Daily Chart อยู่นะ แท่งละวันหมดเลย ไอแนวต้านก่อนหน้าเนี่ย มันจะอยู่แถวๆโซนประมาณเกือบๆ140 เพราะฉะนั้นครับ ผมก็ตีเป็นช่วง high เก่าที่มันติดต้านนี่แหละ ก็คือมาช่วง 137 เหรียญ 137 ถ้าทุกคนลองสังเกตดูนะ ราคาตรงเนี้ย ผมตีเส้นออกมาปุ๊บ มีวงกลมขาวขอบบนตรงนี้อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นครับ 137 ก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญในเวลานี้ที่ NVIDIA ต้องไป test ซึ่งถ้าไม่สามารถ test แนวต้าน 137 ผ่าน ก็ระวังการพักตัว sideway และอาจจะมีการย่อลงมาให้เราเห็นบ้างนะครับ หลังไตรมาสเนี่ย แต่ไตรมาสคาดว่าจะออกมาดีนะ ก็ต้องลองดูว่าจะมีอะไรผิดคาดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผลกระทบจริงๆเนี่ยที่เราจะเห็นก็คือไม่ใช่ไตรมาสนี้หรอก คงเป็นไตรมาสหน้านะครับ อันนี้คืออาจจะเห็นได้ชัดเจน แต่ตอนนี้ใครแบบอยากลองลุ้น 137 ลองไป test ดูว่าผ่านหรือเปล่า ถ้า 137 test ผ่านเงินกลับมาไหลเข้าได้ โอเค อยากลุ้นวิ่งต่อ ก็ลุ้นได้สบายๆนะครับ เพราะว่า NVIDIA โอกาสกลับไปทำจุดสูงใหม่เนี่ย เป็นเรื่องแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นเอง ว่าจะวิ่งเมื่อไหร่เท่านั้นนะครับ ใครแบบอยากลองติดตามก็ลองลุ้นดู แต่ตอนนี้คือแนวต้านผมดูอยู่ที่ 137 ก่อนละกัน ส่วนแนวรับในช่วงปัจจุบันนะครับ ถ้าดูจากวงกลมขาวตรงนี้นะ ไอ้ลูกที่เราดูแนวต้านตอนแรกอะแล้วก็ไอ้ตรงเส้นสีแดงเส้นระยะสั้นแถวๆนี้ครับ มันจะอยู่ใกล้ๆเคียงกันประมาณช่วง 129 129 ลองดูครับว่าโซน 129 ตรงนี้ครับ จะลงมาหลุดไหม ซึ่งถ้าไม่หลุด โอเค ช่วงนี้อาจจะมีการพักตัวบริเวณ 129 130 31 ไปจนถึง 3 ปลายๆนะครับ ไม่ แล้วก็ไป test 137 ว่าจะผ่านหรือเปล่าแค่นั้นเอง 129 ถึง 137อะ อาจจะ sideway ช่วงนี้ไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่ง ถ้าไม่หลุดแนวรับนี้นะ แต่ถ้าเริ่มหลุด 129 เมื่อไหร่นะครับ แนวรับ NVIDIA นะครับ ถ้าดูจากตรงเส้นน้ำเงินเส้นระยะกลางแล้วก็เส้นสีขาวระยะยาว บวกกับวงกลมขาวลูกนี้นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญเนี่ย ไอ้ตรงนี้จะอยู่แถวๆบริเวณประมาณโซน 123 เหรียญครับ 123 นี่ถือว่าเป็นระดับราคาแนวรับ ในช่วงนี้ที่ค่อนข้างหนาพอตัว ก็ลองลุ้นดูว่าตอนหุ้นย่อลงมาเจอแนวรับ เงินไหลออกเพิ่มหรือเปล่า ถ้าไหลออกเพิ่มก็ระวังหลุดแนวรับ แต่ถ้าลงมาแล้วเงินไหลเข้าได้ ไหลออกน้อยลงเมื่อไหร่ โอเค อาจจะรับอยู่นะครับ ก็สามารถพิจารณาตาม แต่ละจุดได้เลย แนวรับสำรองอีกแนวหนึ่งครับ ประมาณช่วง 117 เหรียญครับ นะครับ ประมาณ 117 ผมก็ดูแนวรับจาก time frame daily chart ไว้ทุกคนประมาณนี้ละกัน ส่วนถ้าดู weekly chart ดู time frame ใหญ่หน่อยเนี่ย ใครแบบเล่น time frame ใหญ่ไม่อยากแบบเล่นสั้น ไม่อยากแบบดู time frame เล็กเกินไปนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็ค่อยๆ เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมา เงินทุนก็ยังไหลเข้าต่อเนื่องมา week ที่ 4 ละเนี่ยเดือนนึงละ แต่ก็ตัวรายใหญ่ก็ยังเยอะเหมือนเดิมสูงกว่าเส้นม่วงค่าเฉลี่ยของเขาด้วยนะครับ ก็ถือว่ายังมีแรงบวกต่างๆ ชัดเจนใน time frame ใหญ่อย่าง weekly chart เลข5 pattern ขาขึ้นก็ยังชัดอยู่นะครับ 6 7 8 9 อาจจะลุ้นตามอีก 3 สัปดาห์ก็ได้ เดี๋ยวอีก 3-4 สัปดาห์เนี่ย4แท่งเนี่ยยังพอลุ้นได้อยู่ แต่ทั้งนั้นก็ลองไปลุ้นดูว่า จะขึ้นมาทำ all time high เมื่อไหร่นะครับ จริงๆก็ลุ้นทำ all time high นะ แต่ก็อย่างว่าครับ ถ้าไปดู time frame daily chart เมื่อกี้137 ก็ลุ้นให้มันทะลุผ่านไปก่อน ถึงจะลุ้นได้นะครับ ทะลุไม่ได้ก็อาจจะมีการพักตัวย่อลงมา ก็ลองดูอ้างอิงจาก daily chart และ weekly chart ประกอบ ดู time frame ใหญ่คือยังแกร่งอยู่ครับ ใครอยากลองก็ลองไปพิจารณาได้ครับ ตัวนี้ถ้าดูแนวรับจากใน weekly chart นะ ถ้าใครแบบอยากได้แนวรับจาก weekly chart นะครับ ก็จะมีบริเวณ 125 นะครับ 125 ตรงเส้นค่าเฉลี่ยด้านบน แล้วก็ประมาณ 110 เลยครับ ลึกๆเลย เพราะว่าใน weekly chart จะดูลึกๆนิดนึงประมาณ 110 เหรียญ แล้วก็อีกทีนึงก็คือประมาณช่วง 100 เหรียญนะครับ นี่คือแนวรับต่างๆ ผมก็ดูไว้จนถึง 100 ก่อนแล้วกัน ถ้าต่ำกว่า 100 อีกรอบนึงหรืออะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ฟังใหม่ นี่คือสำหรับหุ้น NVDA หรือ NVIDIA ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ เอาง่ายๆสรุปก็คือเป็นหุ้นที่ยังแกร่งในภาพรวมใหญ่ลุ้นเติบโตได้ดีต่อให้มันจะมี เรื่องของข้อจำกัดต่างๆนะครับ เรื่องของการส่งออกชิปไปจีนที่มากระทบกระทั่งบ้างนะครับ แต่ยังไงหุ้นตัวนี้ก็ยังแข็งแกร่ง มีคู่แข่งต่างๆมา มันก็ยังมีความต้องการสูงในโลกนี้อยู่ดีนะครับสำหรับหุ้น NVDA หรือ NVIDIA ใครวางแผนก็ลองมาทำการบ้านเพิ่มเติมได้เลย จริงๆ ตัวนี้ผมก็มาอัปเดตในไลฟ์สดเนาะไลฟ์ของช่องนะครับ ผมเอามาพูดบ่อยมากทุกจันทร์พุธเสาร์ก็มาฟังกันได้นะครับ ก็ไปประมาณนี้ละกัน ใครสนใจตัวไหนนะครับ2ตัวที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังเอามาอัปเดตให้ฟังเนี่ย ก็เอาไปทำการบ้านต่อยอดได้ เพราะว่าในคลิปเนี่ยผมจะไม่มีการแนะนำซื้อขายแต่อย่างใด ผมวิเคราะห์หุ้นให้เพื่อเป็นแนวทางเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ใครแบบอยากได้แบบอัปเดตแต่ละวันแต่ละวันก็มาตามในไลฟ์สดได้ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงนะใครมีข้อมูลอะไรมาแชร์เพิ่มเติมเกี่ยวกับ2ตัวนี้นะครับชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหน UNH อยากช้อนหรือไม่อยากช้อน NVIDIA รอก่อนไตรมาสหรือหลังไตรมาสก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับเผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาฟังเขาก็จะได้อ่านแล้วก็เอาไปช่วยเป็นข้อมูลการตัดสินใจในระดับหนึ่งเนาะก็มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับส่วนใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์และสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้นิดนึงครับท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง YouTube เม่าเม่าเล่นหุ้นของเราก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของแฟนตัวยงช่องเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆได้นะครับเรามีสิทธิพิเศษต่างๆให้แฟนตัวยงช่องเนี่ยมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลิปเรียนเทคนิคหุ้นสุดพิเศษครับที่ผมอัพลงแบบทุกสัปดาห์ใครชอบเรียนคลิปเทคนิคหุ้นมาเรียนกันได้แล้วก็มีคลิปวิเคราะห์หุ้นทำการบ้านทั้งตลาดไทยตลาดอเมริกาทุกสัปดาห์ด้วยครับตอนนี้ผมก็จัดไลฟ์สดเนาะเฉพาะแฟนตัวยงทุกวันอาทิตย์เวลา 9:40 น.ก็สามารถเอาหุ้นมาให้ผมช่วยวิเคราะห์กราฟแบบเรียลไทม์เพื่อทำการบ้านหุ้นก่อนตลาดเปิดกันได้ แล้วก็จะมีคลาสเรียนต่างๆนะครับที่จัดขึ้นมาประมาณเดือนละคลาส2คลาสแฟนตัวยงก็สามารถเข้าเรียนได้ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายและที่ยิ่งไปกว่านั้นครับผมก็แจ้งทุกคนไว้เลยว่าเรามีตัว AI สำรวจหุ้นกระทิงให้ใช้งานฟรี7วันด้วย AI สำรวจหุ้นกระทิงครับก็ช่วยในการจับจังหวะหาจุดซื้อถือขายได้แบบแม่นยำแท่งแดงสัญญาณซื้อแท่งเหลืองสัญญาณขาย น้ำเงินสัญญาณถือหุ้นแท่งฟ้าให้ระวังไม่ต้องเล่นช่วงนั้นนะครับก็เอามาช่วยวิเคราะห์หุ้นได้แบบแม่นยำแล้วก็มีตัว AI ไว้ติดตามรายใหญ่แบบที่ผมใช้เมื่อกี้นี้นะครับแท่งแดงรายใหญ่แท่งเหลืองรายย่อยแท่งเขียวคนติดหุ้นติดดอยให้ใช้ฟรี1เดือนเต็มๆเลยด้วยนะครับนี่คือสิทธิพิเศษของแฟนตัวยงช่องเรา และค่าใช้จ่ายในการเป็นแฟนตัวยงช่องเนี่ยจะอยู่ที่เดือนละ150 บาทเท่านั้นเองฟังไม่ผิดครับเดือนละแค่100กว่าบาทเท่านั้นแทบจะไม่ต้องคิดเยอะเลยครับแค่ AI 2 ตัวนี้ก็เกินคุ้มแล้วครับเอาไปช่วยวิเคราะห์หุ้นกันได้เลยแล้วก็แจ้งเพิ่มนะ AI 2 ตัวนี้เนี่ย แจกฟรีถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับหมดเดือนนี้ไปจะไม่มีแจกแล้วเพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากได้2ตัวนี้ไปฝึกวิเคราะห์หุ้นเนี่ย ก็มาเป็นแฟนตัวยงช่องแล้วก็เอาไปใช้กันได้นะครับแค่100กว่าบาทเท่านั้นแทบจะไม่ต้องคิดเยอะเลยก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ครับใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปแล้วกันคลิปนี้ผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ